สวัสดีค่ะ เริ่มดูดวงรายวันนะคะ ดวงนี้เป็นดวงส่วนรวมนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนค่ะ ว่าคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้เป็นยังไงบ้าง พลังงานแห่งเทพบอกอะไรคุณบ้าง คนเกิดวันอาทิตย์แฮงแมน วุ่นวายสับสนอุปสรรค ตอนนี้คิดนะ อุปสรรคฝ่าฟันไปได้ มีสิ่งดีๆเข้ามา แปดไม้เท้าแปดคุณ คุณเนี่ยสับสนคุณคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้มีสิ่งที่คิดพัน วนอยู่ในสมองว่าเราควรทำแบบไหนทำอะไรดี จะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ คน สิ่งที่จะเป็นว่าอะไรอุปสรรคอะไรจะมีปัญหาไหมแต่คุณน่ะบางครั้งคุณก็เหนื่อยหน่ายกับภาระที่มันมีอยู่หรือว่าการงานอยากจะทำทำไมเดี๋ยวนี้งานการเราทำไมมันหนักนักหนานะทำไมถึงไม่เคลียร์ไม่จบไม่สิ้นปัญหาเรื่องอะไรเนี่ยมันเข้ามารุมเร้าในตัวเราเนี่ย มันไม่จบไม่สิ้นบางทีนะคุณก็แบบว่าท้อถอยโดดเดี่ยวหงุดหงิดบางทีความทุกข์อะ อยู่ในสมองไม่อยากจะปรับไม่อยากจะอะไรนะไม่อยากจะปรับทุกข์กับใครอะไรอย่างนี้นะคะความทุกข์ของคุณแต่คุณมีสิ่งดีๆเข้ามาถ้าคุณถึงคุณจะทุกข์จะร้อนนะคนเกิดวันอาทิตย์แต่คุณก็ ฝ่าฟันชีวิตของคุณไปได้นะคนถ้าอยู่โดดเดี่ยวคุณก็ฝ่าฟันชีวิตไปได้แต่คุณก็อบอุ่นด้วยบริวารแต่บริวารเนี่ยทำความเหนื่อยใจให้คุณทำความหงุดหงิดเหนื่อยใจอะไรให้คุณเรื่องความรักคุณเป็นคนคิดมากนะคะ ความรักคุณเป็นคนคิดมากคิดไปเองอะไรไปเองเหมือนว่าคิดจะทำตัวเองให้ไม่มีความสุขนะคะสำหรับวันอาทิตย์วันนี้ก็ปานกลางนะคะพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณก็ได้นะคะของคนเกิดวันจันทร์ค่ะขอเป็นตัวแทน สับไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ดูว่าพลังงานแห่งเทพจะโดนบันดาลบอกอะไรแก่คุณนะคะว่าวันจันทร์วันนี้คนเกิดวันจันทร์วันนี้ดวงรายรายวันนะคะ ว่าเป็นยังไงดวงวันนี้เจรจาติดต่อเรื่องงานความรักการทำงานหรืออะไรครอบครัวเป็นยังไงนะคะ ก็เหมือนวันจันทร์ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แบบว่า ผุดลุกผุดนั่งไม่สบายใจไม่สบายตัวเหมือนว่า มีไม่รู้ตัวเองว่าทำไมถึงฟุ้งซ่านทำไมเงียบเหงาหงอยเหงา จะไปเจ็บป่วยมันก็ไม่ใช่ปวดหัวตัวร้อนก็ไม่ใช่มันมันก้าวดาบเนี่ยมันเราเป็นอะไรนะมันมันมีแต่สิ่งไม่สบายใจเข้ามามีได้รู้เรื่องรู้ข่าวเรื่องอะไรเนี่ยรู้ข่าวแต่ในเรื่องอดีตหรือเรื่องอะไรเนี่ยได้เจอเรื่องอดีตเรื่องเก่าๆเพื่อนเก่าหรือว่าข่าวข่าวอะไรเนี่ยคุณก็เก็บมาเครียดมาคิดนะทำลายความสุขของตัวเอง แจสมินเนี่ยหมายถึงว่าคุณเนี่ยจะได้ทุกได้บางทีบางคนก็โชคดีแห่งความรักได้เจอรักเก่าได้เจอคนที่พอเจอแล้วก็เหมือนว่า คนนี้ที่ใช่ที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องความรักแต่คุณก็ยังแบบว่าพะวงในตัวเองมีเรื่องความหลังคุณทุกข์คุณเศร้าในเรื่องความหลังให้คิดบางทีคุณก็จะคิดถึงแต่เรื่องอดีตนะคะ ฟาเอ่อความสุขเนี่ยฟาแปดถ้วยเนี่ยบางทีความสุขของตัวเองเนี่ยทำไปทำมาก็หาเรื่องใส่ตัวให้มีความทุกข์นะคะ สิ่งดีๆที่รอคุณอยู่เนี่ยแต่คุณอุดมสมบูรณ์เรื่องการกินการอยู่อะไรก็อุดมสมบูรณ์แต่คุณอย่าไปเป็นนายหน้าหรือว่าเป็นนายหน้าเป็นรับหนี้ใครหรือว่าไปประกันใครทำยังไงเนี่ยคุณอย่าทำนะคะคนเกิดวันจันทร์วันนี้วันนี้ไม่ดีแต่ถ้าวันต่อไปอ่ะคุณเป็นนายหน้าเนื้ออะไรก็ได้ไม่ได้ห้ามคุณตลอดแต่วันนี้อย่าทำ หนี้มันจะพันตัวเหมือนงัวพันหลักเหมือนว่าหรือว่าหนี้ในอดีตเก่าๆหนี้อะไรแล้วแต่ไม่รู้หนี้เรื่องหัวใจหรือหนี้อะไรเนี่ยมาทำให้คุณเครียดคุณคิดนะวันเนี้ยเป็นอยู่ดีๆก็คิดเรื่องเก่าๆขึ้นมานะคะของคนเกิดวันจันทร์การเงินคุณเฉยๆไปได้เรียบๆไม่เดือดร้อนมากไม่เดือดร้อนจนทนไม่ไหวไม่เดือดร้อนจน ความอุบัติเหตุไม่มีแต่ว่าการเจ็บป่วยก็ไม่ได้มีจนอย่างนั้นคนที่มีแล้วมันอยู่กับที่และอีตอนนี้มันจะอยู่ด้วยความเครียด เรื่องกังวลเรื่องเก่าๆเรื่องคนอื่นมาทำให้หัวใจมีกังวลนะคะคนเกิดวันจันทร์ต่อมาของคนเกิดวันอังคารค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ให้คนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคาร <coughs> โทษทีคุณมีพลังมีอำนาจคุณมีวงล้อเทพเอ่อเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มตัวคุณหรือว่า เนี่ยเทพที่ขี่สิงโต เทพพลังจะเป็นเสด็จแม่ก็ได้แม่รัศมีก็ได้ นำโชคนำลาภนำชะตาชีวิตให้คุณพบแต่สิ่งดีๆนะตอนนี้การการเงินคนเกิดวันอังคารไปได้นะแต่คุณก็โลดโผนโดดเดี่ยวเหมือนว่าทำอะไรก็ให้ระวังมั่งอุบัติเหตุหรือว่าการงานที่คุณเอ่อ สิ่งที่คุณทำได้เงินมาเนี่ยบางครั้งมันก็จะมีอันตรายกับตัวคุณนะคุณอย่าโลดอย่าโผนคนที่ได้เงินเหมือนจะได้เงินเนี่ยมันได้อยู่ละเป็นเงินที่มีพลังงานเขาให้มาอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็เหมือนว่า เป็นที่เสี่ยงเสี่ยงอ่ะคุณจะเจ็บหัวตัวร้อนได้มาแล้วเหมือนว่า คุณได้เงินมาเนี่ยแต่คุณก็ยังมีอันตรายเหมือนแบบว่ามีมีเหมือนว่าต้องคอยต้องระวังตัวอย่าให้เกิดอะไรขึ้นนะคะชีวิตคุณเนี่ยมีชีวิตเนี่ยวันนี้วันนี้เริ่มต้นทำสิ่งดีๆจุดธูปรับดีๆ ชีวิตคุณเปลี่ยนวันนี้จะทำอะไรเป็นยังไงเป็นวันเริ่มเริ่มต้นคุณต้องบอกเทพที่ประจำตัวคุณนะเนี่ย เทพประจำตัวของคุณหรือว่าพระองค์ใดที่คุ้มครองคุณหรืออะไรเงี้ยแล้วคนเกิดวันอังคารวันนี้ไหว้เทพไหว้แม่อุมาเทวีขอขมาสิ่งที่คุณทำไม่ดีเนื้ออะไรนะชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปชีวิตคุณจะมีวัฏจักรที่ดีจะเป็นแบบว่าการเงินเคยเปลี่ยนเคยแบบว่าแย่เคยลำบากคุณก็จะสบายขึ้นเคยจนมันก็จะทำให้เงินไหลมาเทมาอะไรอย่างเงี้ยวันนี้คุณก็ว่าไหว้เสียนะคะคนเกิดวันอังคารถ้าจะถามวันนี้เป็นวันดีเพียงแต่ระวังความโลดโผนระวังทำงานให้ระวังอุบัติเหตุเพราะเราจะได้เงินเนี่ยมันจะเหมือนเราจะให้ระวังเราอย่าให้เกิดอุบัติเหตุเจ็บ ตัวได้อะไรได้ถึงจะเป็นไม่มากถึงจะไม่ อะไรเงี้ยแต่มันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุทำอะไรถ้าเรารอบคอบเราได้เงินแบบที่ไม่มีอุบัติเหตุมันก็ยิ่งดีจะออกจากบ้านก็บอกไปไหนก็เอาแม่อุมาไปด้วยหรือว่า แม่รัศมีเนี่ยเพราะสิงโตอย่างเงี้ยจะเป็นพวกเทพ เทพอินเดียนะคะที่เขาจะบอกแบบว่าคนมีไงเนี่ยคุณก็อธิษฐานเทพประจำตัวของคุณหรือจะเป็นพระแม่กวนอิมที่ประจำตัวคุณก็ต้องขอพาไปด้วยเทพที่มีพระพาหนะเนี่ย จะได้คุ้มครองคุณให้ป้องภัยคุณแล้วว่าคุณจะเหมือนว่าจุดธูปรับทำอะไรที่ดีๆนะคะ คนที่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นอะไรเนี่ย ขอจะรางวัลชีวิตของคุณเปลี่ยนจากลำบากก็จะได้กลายเป็นดีดีก็จะได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าคุณมีวงล้อเปลี่ยนชีวิตนะคะ ของคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับให้คนเกิดวันพุธค่ะ พระสังฆราชจำศีลนะคุณคนเกิดวันพุธคุณก็อย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงนะคะ หกไม้เท้าคุณทำผ่านไปได้เรื่องงานมันไม่สำคัญแต่เรื่องความคิดของคุณมันคุณก็เหมือนในชีวิตคุณก็จะมีแต่อุปสรรคคุณจะต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางมั่งเวลาคุณมีเงินมีทองไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือไหว้บรรพบุรุษของคุณมั่ง นะคะ เพราะว่า มันเป็นทางให้คุณเลือกคุณเนี่ยตอนเนี้ยคุณก็ เหมือนว่าชีวิตคุณก็เห็นแก่ตัวเวลาเดือดร้อนเนี่ยคุณก็จะ ถือดาบไว้เหมือนว่าถ้าใครไม่ช่วยไม่อะไรมันก็จะลำ จะลำเนี่ยคุณก็ถือแบบว่าคุณจะ สู้ใครมาก็เหมือนชีวิตต้องสู้เขาต้องขอความช่วยเหลือจากคนเนื้ออะไรอย่างเงี้ยคุณเลือกทางเดินไม่ถูกว่าคุณจะเดินหน้าหรือถอยหลังหรือว่าคุณจะไปซ้ายหรือคุณจะไปขวาคุณไปไม่ถูกชีวิตของคุณเนี่ยแค่ไปวันวันหนึ่งหากินไปวันวันหนึ่งไม่ไม่คุณเป็นคนที่ว่าไม่ได้คิดถึงเหตุการณ์ข้างหน้าว่ามันจะเป็นยังไงมันจะดีขึ้นหรือว่ามันจะมันจะเป็นยังไงคุณไม่ไม่ได้มีแบบแผนที่ระวังตัวของคุณเลยนะคนเกิดวันพุธคุณต้องตั้งสติคุณมีเทพประจำตัวที่ดี คุณอาจจะไม่รู้ว่าตัวคุณมีเทพประจำตัวบางครั้งคุณทำผิดทำถูกทำผิดทำถูกแต่วันนี้ชะตาชีวิตของคุณเนี่ยให้คุณเลือกเอาคุณจะแบบไหนคุณต้องฟังมั่งคุณต้องไหว้เจ้าที่มั่งหรือว่าทำอะไรก็ต้องมีครูบาอาจารย์มีคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์อะไรให้การงานของคุณนะผ่านไปได้สวยแต่ว่าตัวคุณน่ะบางครั้งคุณก็เหมือน ไม่ใช่คนทำอะไรมันก็เชื่องช้า เป็นคนขี่ลานะไม่ได้ขี่ม้าเหมือนทำอะไรก็ไปแบบต้มเตี้ยมจะวิ่งไปมันก็วิ่งไม่ได้ไกลเหมือนว่าความเจริญก้าวหน้ามันก็หาทางที่ว่าจะพุ่งอะไรไม่ได้คุณเหมือนว่ามีพาหนะพาหนะก็เป็นแค่ลาไม่ได้เป็นแค่ในเมื่อตัวคุณน่ะเลี้ยงไม่เป็นไงถ้าคุณเลี้ยงเป็นน่ะจากลาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นม้าทำมาหากินได้เร็วนะคะคนเกิดวันพุธคุณต้องคิดต้องตั้งสติคิดการไกลคิดให้ถูกคิดให้อะไรไม่ใช่คิดว่าวันนี้ฉันมีกินฉันมีดื่มนะแล้ววันพรุ่งนี้เดี๋ยวหากันใหม่เดี๋ยวหากันใหม่แต่ว่าถ้าทำแบบนี้บางครั้งอะคุณจะกลายเป็นเหมือนว่า สภาพเหมือนพวกสิบแปดมงกุฎอะไรนะคะคุณต้องระวังตัวคุณอะคนเกิดวันพุธค่ะ ขอเป็นตัวแทน สับไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ สับสนวุ่นวายนะคุณมีคุณจะมีแต่คนคอยเบียดเบียนบางครั้งเนี่ยตัวเหมือนจะอาจจะเป็นพลังงานหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรมันเป็นชะตากรรมคุณน่ะคุณจะมีมากไม่ได้มีแล้วก็เหมือนว่าจะโดนเบียดเบียนแต่คุณทำอะไรคุณก็ผ่านไปได้สำเร็จไปได้เนี่ยคุณมีหนึ่งดาบดาบที่มีความสำเร็จความสำคัญไม่ว่าจะหน้าปัญหาอะไรที่การงานหรือปัญหาชีวิตปัญหาอุปสรรคเรื่องการเงินของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยที่คุณที่ผ่านผ่านมาถ้าเผื่อคุณมีอุปสรรคเหมือนมีปัญหาคนคอยเบียดเบียนคุณอยู่เรื่อยคุณมีไม่ได้คุณจะมีพลังงานหรือว่าผู้คนคอยเบียดเบียนญาติพี่น้องน้องอะไรอย่างนี้นะคะคุณเนี่ยฝ่าฟันไปได้นะฝ่าฟันไปได้และการงานนะเป็นคุณมีพลังงานแห่งความสำเร็จอยู่อยู่ในมือถึงจะมีอุปสรรคอะไรถึงจะมีศัตรูในที่ทำงานแต่คุณก็มีความสำเร็จไปได้ คนเกิดวันพฤหัสให้ระวังแต่เหมือนว่าเลยเจ็ดเนี่ยเลยเจ็ดเนี่ยถึงเราจะหลีกเลี่ยงแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้มีคนจะหาเรื่องมีคนคอยแทงข้างหลังเหมือนว่ามีแต่มีเงินเนื้ออะไรเนี่ยมันก็จะว่าว่าโดนลักโดนขโมยเนื้อของทำของเสียหายเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสคุณก็ต้องละวันนี้นะคุณต้องระวังตัวหน่อยนะคะคนเกิดวันพฤหัสว่าวันนี้คุณต้องระวังตัวหน่อยว่า คุณเนี่ย จะทำอะไรจะเดินหน้าถอยหลังหรือจะทำอะไรเนี่ยคุณต้องระวัง ว่าคนเขาไม่คิดดีกับคุณเนื้ออะไรกับคุณเหมือนว่า เตียงโชคก็ไม่ได้ แต่ทุกคุณมีความสำเร็จเรื่องงานนะ เหมือนว่าเนี่ยเหมือนจะดวงจะเสียเงินจะโดนลักเล็กขโมยน้อยอะไรอย่างเงี้ย มันตามแต่จะไปตรงของใคร สิ่งที่เสียเนี่ยมาจะอาจจะแปลไป ทำของเสียในบ้านก็ได้ ของใช้ในบ้านเสียก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อมาขอดูของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะ มีอันเนี้ยมีพลังงานแห่งเทพเทพประจำตัวของใครของมันเลยนะคะ มีอยู่เนี่ยเป็นจะเป็นเทวดานางฟ้าหรือว่าพระสังฆราชเนี่ย เหมือนนั่งปงอยู่ถึงยังไงก็เหมือนว่าฉันชอบโลดโผนจะยังไงก็ช่างฉันฉันถือศีลฉันนั่งโดดเดี่ยวใครก็มาหามายุ่งไม่ได้ ต้องให้สติกับพวกคุณนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ พลังงานของคุณเอ่อ ของคนเกิดวันศุกร์เนี่ย พลังงานของคุณเนี่ยเหมือนนั่งเหมือนว่าทุกอย่างต้องใช้ปงใช้สตินะคะ ของคนเกิดวันศุกร์การเงินได้มีหนึ่งเหรียญเท่าชีวิตในในชะตาของคุณเนี่ย การเงินคุณมีคือว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยถึงคุณจะมีไม่มากแต่คุณก็จะมีเงินไม่ขาดสาย จะมีด้วยพลังงานเนื้อและเทพเทวดาเทวดาประจำตัวคุ้มครองนะคะ แต่คุณก็คนเกิดวันศุกร์เนี่ย คุณก็จะเหมือนว่าไม่ว่าในที่ทำงานเนื้ออะไรเนี่ย คุณมีปัญหาเหมือน ทำงานคุณก็ไม่สบายใจมันมีปัญหาเรื่องงาน เรื่องงานคุณจะต้องชะงักอะไรเงี้ยเจ็ดคทานะคะ จะติดต่อเจรจาเรื่องงานอะไรให้หยุดไว้ก่อนนะ คนเกิดวันศุกร์นะ เหมือนว่าทำอะไรเนี่ย มันเหมือนเราเนี่ย เหมือนพวก พวกอะไรนะเหมือนพวกสีไม่ใช่ คือว่า เราเราหวังดี แต่เขาจะคิดเป็นร้าย เราความหวังดีของเราจะเป็นเรื่องร้าย จะเป็นจะต้องเสียเงินมาการงานเนี่ยเหมือนเสียงานเจ็ดอะเหมือนเสียเงินเหมือนเดินเหมือนว่าเราสู้รบตบมือกับใครที่เรามองไม่เห็นนะคะ เหมือนว่าทำให้การงานนั่นบางทีเราก็อยากจะสู้รบตบมือ แต่เขาก็มาข้างหลังคุณระวังคุณระวังจะ เจอเรื่องเดือดร้อนเหมือนมันหนักใจกับเรื่องงาน เรื่องอะไรเงี้ยเป็นทุกข์มันความทุกข์มันมีอย่าเป็นเจ้าหน้าให้ใครอย่าไปเจรจาเป็นในหน้า ให้ใครเขาหรือว่าอะไรเนี่ยคุณเหมือนคุณจะต้องเหนื่อยแล้วเสียเงินคนเกิดวันศุกร์นะคะแต่คุณโชคดีว่าชะตาของคุณเนี่ยคนเกิดวันศุกร์จะไปตรงกับใครคุณชะตาถึงยังไงคุณมีเทวเทวดาคุ้มครองเทวดาประจำตัว นางฟ้าประจำตัวเนื้ออะไรเนี่ยก็ให้ความสะดวกคุณให้ คุ้มครองคุณหรือว่าเจ้าที่ที่อยู่ตามต้นไม้เนี่ยให้คุณไหว้คุณสักการะคุณจะไม่ขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองนะคะส่วนคนเกิดวันศุกร์เนี่ยส่วนมากพลังตอนเนี้ยถึงคุณจะมีทุกข์มีเคราะห์แต่พลังงานแห่งเจ้าเจ้าที่เนี่ยจะแบบว่า คุณไหว้คุณขอคุณจะได้พลังงานการเงินคุณจะได้ไม่ขาดไม่สนไม่ขาดนะคะของคนเกิดวันศุกร์วันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะต่อมาของคนเกิดวัน เสาร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์นะคะ ความสำเร็จ ความสำเร็จอยู่ในอุ้มมือคุณความสำเร็จเรื่องการเงินกำลังคืบหน้าเงินการเงินคุณมีนะเก้าเหรียญเนี่ยคุณมีความสำเร็จนะถึงคุณจะเคยลำบากเนื้ออะไรก็ช่างแต่การเงินก็เริ่มเดินเข้ามาเก้าเหรียญเก้าไม้เท้าการเงินมีเงินเข้ามาแต่คุณก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยปัญหาที่แบกภาระอยู่คุณมีภาระที่แบกอยู่ไม่รู้จะแบกภาระผ่อนรถผ่อนบ้านเป็นหนี้ภาระรับใช้หนี้สินเนื้ออะไรแล้วแต่เนี่ยก้าวไม้เท้าเนี่ยคุณเหมือนนะคุณนั่งอยู่ที่สูงมองลงมาจะลงก็ไม่ได้จะเหมือนว่าภาระงานอันเนี้ย หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยภาระหนี้อันเนี้ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเราอยู่ที่สูงที่โดดเดี่ยวนะคะคนเกิดวันเสาร์เหมือนอยู่ที่สูงที่โดดเดี่ยวแต่พื้นฐานชะตาคุณมีเงินคุณมีเทพประจำตัวเนี่ยให้ความสำเร็จนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาที่อยู่ใต้ต้นไม้อยู่กลางแจ้งได้นำเงินให้คุณนะคะเหมือนได้จะให้ทรัพย์สินคุณเงินเงินให้คุณเก้าเหรียญนี่คือเงินมากนะคะแต่เงินมากคือเงินคล่องตัวเหลือใช้หนึ่งเหรียญคือความสำเร็จเลยเปลวเทียนเลยมือถือหนึ่งเหรียญแล้วเลยมือคุณถือเปลวเทียนให้ความสำเร็จมีแสงไฟแสงสว่างอยู่ในกำมือคุณคือจะมีสิ่งดีๆเข้าช่วยคุณมีพลังงานดีๆช่วยคุณนะคะคนเกิดวันเสาร์คุณนั่นให้ดีแต่งานเนี่ยคุณหยุดคุณคิดจะเลิกจะหยุดเนื้ออะไรเปียไม่ได้เกี่ยวกับงานนะคะตัวคาถาตัวเนี้ยเกี่ยวกับภาระคุณจะอยากจะยกเลิกอยากจะเบื่อเบื่ออยากจะไม่ทำอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่มันเป็นภาระที่เราเนี่ยดูที่อะลงไม่ได้ คุณนั่งแท่นจะต้อง แบกต่อไป อุ้มต่อไป ภาระนี้จะต้องต่อไปในไม่ว่าภาระจะเป็นเรื่องอะไรเงี้ยให้คุณคิดเอาจะไปโดนตกแบบไหน บางทีก็ต้องรับเลี้ยงลูกเนื้ออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะวนวนอยู่ในตัวคุณนะคะ ของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ วันนี้ไพ่ก็เท่านี้ค่ะ ถ้าถูกใจก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ